สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องครูขวัญ Channel อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงเรียนสบาย Style ครูขวัญ เหมือนเดิมนะคะแต่วันนี้ครูขวัญไม่ได้มาสอนเองนะจ๊ะเด็กๆอาจจะเบื่อแล้วเพราะว่าเจอครูขวัญมาสอง อี พี แล้วใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยคุณครูมีแขกรับเชิญเขาจะเป็นใครไปพบกับแขกรับเชิญได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญปันตไทยนะคะ วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของครูขวัญค่ะ
เอาละค่ะโอ้โหเราสองคนวันนี้ครูหวานเราสองคนแต่งตัวมาในธีมที่แบบว่าโอ้โห
ไข่ไก่
อืมแต่
เค เอฟ ซีจ้า
ของครูขวัญใหญ่กว่านะ
อะไร ไม่
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าโอ้วันนี้เอาสัมภาษณ์สัมภาษณ์ไม่เสียเวลานะครูหวานจะมาสอนในวิชาอะไรคะวันนี้
คณิตศาสตร์ค่ะ
คณิตศาสตร์นะคะเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ย
คณิตศาสตร์ เรื่องเศษส่วนค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้ครูขวัญคณิตศาสตร์เนี่ยบอกเลยไม่ไม่ค่อยถนัดเนาะก็เลยต้องเชิญคุณครูหวานบานไทยนะคะมาให้สัมภาษณ์แล้วก็มาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องเศษส่วน
บานไทยค่ะ ค่ะ
ไม่รอช้า
ไม่รอค่ะ
ไปขายไก่
ใครใคร ชุดหญิงคุ้มไหม
โอ้โหไม่รอช้าไปพบกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยจ้า
โอเคค่ะเรามาทบทวนเรื่องของเศษส่วนทีนี้นักเรียนเนี่ยเรียนมาแล้วนี่เราขึ้นป ห้า ป ห้า ก่อนที่ขึ้นป ห้า เราจะมีเรื่องของเศษส่วนกลับมาก่อนนะคะเศษส่วนของเรามีทั้งหมดหกคำด้วยกันคำแรกเลยก็คือเศษส่วนแท้ ค่ะอันที่สองก็คือเศษเกินและสามจำนวนคละสี่รูปอย่างง่ายห้าเศษส่วนที่เท่ากันและก็หกเศษส่วนอย่างต่ำมีทั้งหมดหกคำนี้นะคะมาดูกันเลยค่ะค่ะคำแรกเศษส่วนแท้เศษส่วนแท้นี่จะประกอบด้วยตัวเศษและก็ตัวส่วนโดยที่ตัวเลขที่อยู่ข้างบนเนี่ยเรียกว่าตัวเศษตัวเลขที่อยู่ข้างล่างเรียกว่าตัวส่วนนะคะเศษส่วนแท้มีวิธีสังเกตอย่างไรนั่นก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างบนจะต้องน้อยกว่าตัวเลขที่อยู่ข้างล่างนะคะเช่น เศษสอง ส่วนสาม แบบนี้เรียกว่าเศษส่วนแท้เลขข้างบนน้อยกว่าเลขข้างล่างยกตัวอย่างถ้าให้ครูขวัญนะคะกับครูหวานเนี่ยเป็นตัวเศษกับตัวส่วนนักเรียนว่าใครเป็นเศษใครเป็นส่วน ไม่มีนักเรียนตอบนะ คำตอบก็คือครูขวัญเนี่ยต้องเป็นตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างเพราะครูขวัญตัวใหญ่กว่าและครูหวานจะต้องเป็นตัวเศษที่อยู่ข้างบนเพราะครูหวานตัวเล็กกว่านะครับเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ได้เลยโอเคค่ะต่อไปคำที่สองค่ะเศษเกินนะคะเศษเกินเหมือนเดิมค่ะมีตัวเศษกับตัวส่วนเหมือนเดิมแต่ว่าตำแหน่งเปลี่ยนไปโดยที่ตัวเศษเนี่ยต้องมีค่ามากกว่าตัวส่วนยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าเป็นตัวเลขอย่างเช่นเศษ สี่ ส่วน สาม ตัวเศษจะมีค่ามากกว่าตัวส่วน ยกตัวอย่างถ้าเป็นครูขวัญกับครูหวานเหมือนเดิม ครูขวัญเนี่ยตัวใหญ่กว่าถ้าขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วครูหวานอยู่ข้างล่างแบบนี้จะเรียกว่าเศษเกินนะคะคือข้างบนมันเยอะกว่านั่นเองก็เลยเรียกว่าเศษเนี่ยมันเกินออกมานะคะค่ะคำที่สามจำนวนคละจำนวนคละเนี่ยเป็นจำนวนที่พิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือจะมี ตัวจำนวนนับโผล่ขึ้นมาด้วยแล้วจะต้องอยู่ข้างหน้าของเศษส่วนเสมอนะคะจำนวนนับจะเขียนติดกับเศษส่วนเลยเหมือนกับถ้าครูหวานอยู่ข้างบนครูขวัญอยู่ข้างล่างแล้วมี อีกคนหนึ่งอยู่ข้างหน้านะคะอาจจะเป็น อี พี ที่สี่ที่ห้าที่หกเดี๋ยวจะโผล่มานะคะอยู่ข้างหน้า ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งเศษสามส่วนห้า อ่าครูขวัญเนี่ยเป็นเลขห้าใหญ่มากนะคะบานมากข้างล่างครูหวานนั่นเป็นเลขสามเล็กๆหน่อยข้างบนแล้วก็จะมีจำนวนนับอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะแบบนี้เรียกว่าจำนวนคละค่ะ ค่ะคำที่สี่ค่ะรูปอย่างง่ายรูปอย่างง่ายอยู่แบบไหนจะต้องอยู่แบบตัวแรกเลยต้องเป็นเศษส่วนแท้ ในการตอบนะคะกับสองเป็นจำนวนคละแล้วก็สามก็คือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเดี๋ยวเราจะพูดเศษส่วนอย่างต่ำต่อจากนี้นะนั่นคือรูปอย่างง่ายนะคะมีทั้งหมดประกอบด้วยกันสามแบบเวลาที่คุณครูบอกว่านักเรียนกรุณาตอบเป็นรูปอย่างง่ายนั่นก็คือต้องตอบเป็นสามแบบนี้ด้วยกันคือหนึ่งเศษส่วนแท้สองเศษส่วนอย่างต่ำและก็สามคือจำนวนคละสามแบบค่ะต่อไปคำที่ห้าค่ะเศษส่วนที่เท่ากันนะคะถ้าครูจะยกตัวอย่างเศษส่วนที่เท่ากันสมมุติว่าเป็นสองนะคะส่วนเจ็ดแล้วกันนะครูขวัญใหญ่หน่อยครูขวัญเล็กๆหน่อยสองกับเจ็ด <laughs> ครูพยายามที่จะทำให้มันใหญ่ขึ้นนะถ้าสมมติครูต้องการให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยครูเปลี่ยนเปลี่ยนนะให้สองเนี่ยมีเป็นสองเท่าจากสองเป็นสองเท่าจะกลายเป็น สี่นั่นเองถ้าข้างบนสองเท่าข้างล่างก็ต้องสองเท่าด้วยครูหวานอัพความอ้วนขึ้นมาเป็นสี่ครูขวัญจากเจ็ดก็ต้องอัพขึ้นมาให้ใหญ่กว่าเดิมนะคะเป็นสองเท่าเช่นกันเจ็ดทำให้เป็นสองเท่าคือ เจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ แบบนี้ทั้งสองเศษส่วนทั้งสองตัวนะคะจะมีค่าเท่ากันเพราะมัน up แค่ up level มันใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้นในจำนวนที่เท่ากันนะคะแบบนี้เรียกว่าเศษส่วนที่เท่ากัน ค่ะคำสุดท้ายคือเศษส่วนอย่างต่ำนักเรียนสังเกตเศษส่วนอย่างต่ำของครูเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเศษส่วนแท้เสมอไปนะเราจะเขียนแบบไหนก็ได้นะคะแต่เราจะต้องทำให้มันเหลือน้อยที่สุดหรือพยายามทำให้ตัวที่อยู่ข้างบนตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยผอมที่สุดแต่เวลาที่มันทำให้ผอมก็ต้องผอมเท่าๆกันด้วยแบบเมื่อกี้เรา up size มันเท่ากันทีนี้ก็ต้องทำให้มันผอมเท่าๆกันนะคะสิบห้ากับสิบสองมีอะไรที่หารสิบห้าและสิบสองลงตัว เช่น มีเลขอะไรบ้างคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคุยคนเดียวไม่รู้อะไร เลขสามนั่นเองนะคะ สิบห้า หารด้วยสามลงตัวสิบสองก็หารด้วยสามลงตัวเช่นเดียวกันดังนั้นหารไปเลยค่ะ หารด้วยสามข้างบนหารสามข้างล่างก็ต้องหารสามด้วย กลายเป็นข้างบนเหลือเศษห้าข้างล่างเหลือ สี่เศษห้าส่วนสี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่มีอะไรที่หารห้ากับสี่ได้อีกแล้วผอมที่สุดแล้วนั่นคือเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ
เอาละค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนในวันนี้ของคุณครูหวานนะคะแต่ว่าเรื่องมันยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะครูขวัญจะต้องเชิญครูหวานอีกนะคะมาที่ช่อง KrooKwan Channel
อีกครั้งเดียวพอค่ะ
มาเป็น <laughs> หลายๆ ครั้งเลยค่ะเด็กๆคณิตศาสตร์เด็กๆก็ชอบเรียนวันนี้ดีใจมากค่ะดีใจอะไรรู้ไหมคะ
นะคะ
ดีใจที่ครูหวานได้ยกตัวอย่างครูขวัญขึ้นบนกระดานเป็นเทคนิคเพิ่มความความจำให้กับเด็กๆแต่ต่อไปถ้าครูขวัญผอมเนี่ยครูขวัญครูหวานสอนเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะถ้าผอมเนี่ย
มันเห็นชัด ไม่มีวันนั้นค่ะยังไงคลิปวิดีโอนี้ได้ยาวไปเลยยันชาติหน้าครูขวัญ
ขอบใจ <laughs> เอาละค่ะถ้าเกิดว่าเด็กๆหรือว่าทุกๆคนนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
และกด sub
ลูกโซ่
เฮ้ยกด sub
โอ้ subscribe
ให้กับช่อง KrooKwan Channel ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ